คือมันต้องตอบให้ได้ว่าเราจะขายใคร ขายอะไร ทำกำไรยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำพี่โก้แล้วกันนะทุกคนเรียบร้อย
โอเค ครับ
ก็ชื่อโก้เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยโคว่าสมัยทำงานที่แรกภาษาญี่ปุ่น
อืม
ก็บอกโก้นิดนึงก่อนเขาเป็นที่ปรึกษาทางด้านพวก New Business ใช่ปะเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจแล้วกัน
อ่า ใช่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง New Business นะครับ แล้วก็ Objective ของวันนี้ก็คือว่าทุกคนจะต้องได้ธุรกิจใหม่กลับไป เพราะฉะนั้นตั้งใจกันนะ
ครับผม
อันนี้เป็น session ที่ ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไป train อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นเพิ่งจบกันเนอะใช่ไหมฮะ
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่น่าใช่ไหนใครเพิ่งจบ
ปีหลายปีแล้ว
คนไหนจบกี่ปีแล้วครับ
จำไม่ได้แล้วว่าจบปีไหน
ก็คือเวลาเราเรียนที่มหาลัยใช่ไหม ครู อาจารย์ใช่ไหมเขาก็จะสอนสอนสอนแต่ส่วนมากเราอ่ะจะไม่สามารถที่จะคิดธุรกิจใหม่ได้ สังเกตไหม
ครับผม
ว่าเราจะไม่สามารถที่จะมีไอเดียในการคิดธุรกิจใหม่ได้
ได้
นั่นมันเป็นเพราะว่ามันมีหลายปัญหาเนาะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่ากัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องของ การคิด new business เนี้ยพี่อยากจะคุยกันก่อนว่าทำไมถึงต้องทำ new business ทำไมถึงต้องทำ new business
อืม
ไหน
เพื่อ เจริญเติบโตของธุรกิจครับเพื่อบริษัทจะได้ก้าวไปข้างหน้า
ไม่ทำได้ไหมอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ทำผม ก็อาจจะมองว่ามันก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมๆขายอยู่เรื่อยๆขายไปวันๆอยู่ไปวันๆแค่นั้นเองครับผม
อ๋อ โอเค มีใคร
หาทางเลือกใหม่ๆ
หาทางเลือกใหม่ๆ ไม่ทำได้ไหม
ไม่ทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่ามันก็จะตายไปเรื่อยๆโดนคนอื่นแซง
ก็คือว่าธุรกิจเราก็จะตายไปเรื่อยๆเนาะ ทำไมตายอ่ะ
ก็เราไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหม ใครเคยได้ยินคำว่า digital disruption บ้าง
อะไรนะครับ
digital disruption
ยังไม่เคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม ยกตัวอย่างช่วงโควิด ช่วงที่เรา กักตัวอยู่ที่บ้านนะ สิ่งที่เราจะทำอย่างแรกคือ work from home ใช่ไหม work from home คำว่า work from home คือเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีอะไร video conference ใช่ไหม
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง ตื่นเช้ามาก็นัดประชุมกัน คุยกันออนไลน์ พอตอนเที่ยงเราทำอะไรต่อ สั่ง Grab ใช่ไหม
ใครสั่งแก๊ปครับในนี้มีใครสั่งแก๊ปบ้าง
ใครสั่ง Food Panda
ก็มี ผมแก๊ปครับผมแก๊ปหลักๆเลย
ครับ
สั่งแทบทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็สั่ง
แล้วช่วงนี้ยังสั่งอยู่ไหม
สั่งไม่เคยหยุดเลยครับ
อ๋อสั่งอยู่นะ แล้วพฤติกรรมเราเปลี่ยนเมื่อไหร่อ่ะเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่
เปลี่ยนหลังจากช่วงโควิดครับ
ช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก่อนไม่เคยสั่ง
ใช่ไหม
พอเริ่มสั่งปุ๊บก็สั่งรัวๆเลยใช่ครับขี้เกียจไปเลยทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็น
ติดใจเลยฮะ โอเค เนี่ยแห ละคือสิ่งที่เรียกว่าพฤติกรรมเปลี่ยน
ครับผม
เนอะพฤติกรรมพอมันเปลี่ยนแล้วปุ๊บอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรธุรกิจอะ ต้องปรับตัวตาม เพราะฉะนั้นอะมันจะมีร้านอาหารบางร้านอาหารนะที่เจ๊งไปถ้าเราสังเกตเห็น
ครับ
แล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ได้ ใช่ไหมก็คือว่าร้านอาหารที่อยู่ได้เขาทำอะไรก็คือเขาทำพวกเนี้ยด้วยเขาถึงสามารถที่จะอยู่รอดได้แต่ร้านที่ไม่มีจัดส่งเนี้ยบางร้านก็คือต้องปิดไป ถามว่าทำไมเขาถึงต้องปิดเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะแต่มันไม่พอค่าใช้จ่าย <laughs> ง่ายๆแค่นั้นแหละคือธุรกิจที่มันเจ๊งอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันขายไม่ได้แต่มันไม่พอค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นอันนี้แหละก็เรียกธุรกิจเจ๊งนะครับเนี่ยแหละก็คือว่าเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำ new business เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วแล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนวิธีการทำงานก็เปลี่ยนนะครับ ธุรกิจใหม่ นะเราจะขึ้นเรื่องถัดไปก็คือว่าธุรกิจใหม่คือความยากของธุรกิจใหม่มันคืออะไรรู้ไหมก็คือว่ามันเป็นอะไรที่เราอ่ะไม่มีประสบการณ์ คือสมมุติบอกว่าวันนี้ให้เราไปทำร้านกาแฟ ทำได้ไหม ก็อาจจะทำได้เนาะแต่ว่างูปลาเนาะใช่ไหมแล้วถามว่ามันเป็นธุรกิจที่นอกกรอบไหมมันไม่ได้นอกกรอบนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้น อันนี้ก็เรียกว่าธุรกิจใหม่นะครับความยากของมันก็คือว่าคนที่อยู่ในองค์กรน่ะไม่มีประสบการณ์และทำไม่เป็นมันก็เลยไม่ค่อยจะเกิดธุรกิจใหม่พวกนั้นเพราะว่าเราทำกันไม่เป็นไม่รู้จะทำไหมแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าที่เราหรือเปล่าที่ต้องทำ นะครับโอเคเนี่ยคือธุรกิจใหม่ โจทย์ที่เราจะทำกันก็คือว่า เราจะให้ทั้งสองกลุ่มนี้เขียน business ที่ตัวเองทำอยู่ นะครับแล้วเราจะมาต่อยอดธุรกิจที่เราทำอยู่ตรงนี้ให้มันออกมาให้มันว้าวอะทำยังไงวันนี้คือ objective ของการ training ครั้งนี้นะครับ จะยังไม่ได้ให้คิดแบบว่าเฮ้ยให้ไปคิดใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยจะไม่ใช่วันนี้จะไม่ใช่นะครับ ก่อนที่เราจะทำ เปลี่ยน business model เนอะ พี่อยากอธิบายคำว่า business model ให้ฟังก่อนก็คือธุรกิจ business model อ่ะคือมันต้องตอบให้ได้ว่าเราจะขายใครขายอะไร ทำกำไรยังไงแล้วก็ทำยังไงให้มันเกิดขึ้น ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะทำร้านกาแฟ นะครับ ลูกค้า ก็ สมมุติเราทำแถวนี้เนอะกลุ่มลูกค้าก็จะเป็น นักเรียนป่ะ นี่ หรือว่าพนักงานออฟฟิศอ่ะไม่เป็นไร
น่าจะ
นักเรียนหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะครับนี่คือกลุ่มลูกค้า แล้วเราจะทำอะไร คือเราขายกาแฟ เป็นร้านกาแฟ นะครับ เป็นร้านกาแฟ ขายกาแฟ มีขนม แล้วเราจะทำกำไรได้ยังไง ก็คือเราจะต้องตั้งราคาขายที่มากกว่าราคาต้นทุน นะครับ อย่างเช่นเราขายแก้วละ 60 บาท ต้นทุนเราอาจจะอยู่ที่แก้วละ 20 บาท หักลบกลบหนี้ คิดว่าวันวันหนึ่งมีมากินสัก 20 คน เราก็คุ้มทุนละ นี่คือวิธีการทำกำไร อย่างสุดท้ายก็คือทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้น ก็คือว่าเราจะต้องมี โต๊ะเก้าอี้ สถานที่ เครื่องชงกาแฟ คนชงกาแฟ เมนู แหล่งที่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ เมล็ดซื้อที่ไหน นมซื้อที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีการ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะเขาเรียกว่า business model นะ ขายให้ใคร ขายอะไร ทำกำไรยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มันเกิดขึ้น สี่แบบ งั้นตอนนี้พี่จะให้ทั้งสองกลุ่มเขียนธุรกิจที่ทำอยู่ณปัจจุบัน นะครับ วาดออกมาเป็นรูปก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน business model กัน ครับ เชิญ
ผมเล่นว่าว
เราจะใช้การ์ดตัวนี้ในการเปลี่ยนธุรกิจ นะในการเปลี่ยนธุรกิจที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้ ลองคิดดู กฎก็คือว่าต้องคิดให้ออก นะครับคิดไม่ออกห้ามผ่าน <laughs> ต้องคิดให้ออก นะครับจะคิดในหนึ่งใบเนี้ยจะคิด 2-3 ไอเดียก็ได้ไม่เป็นไร นะแต่ว่าต้องคิดให้ออกทั้งหมด38ใบต้องคิดให้จบ นี่คือจะจบ จะเป็นการจบ การเปลี่ยน business model แล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีการให้ทุกคน summarize ข้อมูลที่ได้แล้วก็มา present ให้พี่เคนฟัง
ใช้ตรงนี้แล้วกันนะ
ได้
ก็เป็นไอเดียเลยที่มาของวันนี้ว่าอยากจะมาให้อธิบายเรื่อง business model หรือรูปแบบธุรกิจก่อนเป็นแบบว่าคร่าวๆ อะไรเงี้ยว่าใครถนัดตรงไหนยังไงแล้วจะพัฒนาต่อยังไง จริงๆปัจจุบันอาจจะแค่นำมาใช้กับธุรกิจตัวเองก่อนก็ได้แต่ต่อไป เราจะพยายามผลักดันเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า คือคิดว่าเหมือนกับหนึ่งบริษัทก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนอะสองทุกคนต้องเติบโตขึ้นมันอยากจะให้ต้องคิดด้านนี้ แล้วคิดว่าถ้าอยากให้เป็นแบบพนักงานทำไปเรื่อยๆวันๆอะไรเงี้ย มันก็ตันใช่ป่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะมี เขาเรียกว่า เรียนผ่านที่ไหน
แย่แล้ว แย่แล้วพี่เกณฑ์
ก่อนกินน้ำก่อนไหมก่อน วันนี้ก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรจาก โก้
ได้เยอะ
จริงๆอยากให้ทุกคนมาช่วยเป็น testimonial ให้โก้หน่อยมาพูดว่าดียังไงได้ไหมวันนี้เอาทีมนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าในป้ายทีมนี้นี่
testimonial หน่อย testimonial
มา testimonial หน่อยมา ทีละคนทีละคน
ก็ในวันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่โก้นะครับว่า เกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับ business model ก็ทำให้เราได้รู้ว่าในส่วนนี้เราสามารถนำโมเดลต่างๆเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตยังไงบ้าง ซึ่งหลังจากนี้ครับผมคิดว่าผมเนี่ยจะไปในทางที่ดีขึ้น จากคำความรู้ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ตบมือเขาหน่อยไหมเลย
เย้ ก็วันนี้ก็ผมมาทำ business model กับพี่โก้ครับก็ขอบคุณพี่โก้มากเลยที่สละเวลามาทำ business model นะครับ ก็ผมคิดว่า business model มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับธุรกิจนะครับที่สมมติอยากจะก้าวไปข้างหน้าในยุคของช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวเทคโนโลยีมันก้าวค่อนข้างเร็วกว่ายุคอื่นๆ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมติเรายังไม่ก้าวตามเรายังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยครับเราก็จะยิ่งลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีพวก business ใหม่ๆหรือว่า นักลงทุนนักธุรกิจใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่เงี้ยครับที่เก่งกว่าก็จะขึ้นมาแซงหรือว่ามาแทนตัวของที่เราเคยอยู่เงี้ยครับก็ผมก็อาจจะถ้าใครสนใจก็อาจจะมาลองทำดูครับมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นการคิดนอกกรอบอย่างหนึ่งครับที่เราอาจจะมองไม่เห็นมุม ตรงไหนในส่วนของตัวเราที่เรายังไม่เคยคิดว่าตรงนี้มันจะมีด้วยในธุรกิจของเราอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแนะนำให้มาลอง ทำเวิร์กช็อปกับทางพี่โก้ดูครับเพื่อที่จะให้หามุมมองใหม่ๆได้ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โก้มากขอบคุณครับ
ไม่เอา
อ่า ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่โก้มากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ business model ครับผมทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับความคิดต่างๆที่ผมไม่เคยได้เรียนมาแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าในธุรกิจมี ข้อคิดอะไร แนวนี้นะครับผมก็ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับผมขอบคุณครับ
ส่งมาที่เมย์เลย
เย้
ก็วันนี้ได้มาทำเวิร์กช็อปกับพี่โก้ก็รู้สึกขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าทำให้ได้คิดอะไรที่เคยคิดไว้แบบคร่าวๆให้มันเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น ได้เห็นภาพชัดขึ้น
เกมคนสุดท้าย
พี่ไม่ขอบคุณแล้วพี่
ด้วยเหรอ
กิฟ
เอาเหรอ
ไป
ขอบคุณพี่โก้
เออเออ
เออทำไม
ก็ขอบคุณพี่โก้นะคะ ที่วันนี้มาให้ความรู้เรื่องการขายนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆอะค่ะในการขาย แล้วก็จะได้ช่วยให้ยอดขายดีขึ้นไปอีกค่ะ
เย้
พี่เคน พี่ขอบคุณที่หลังแล้วกัน
เข้ากล้องด้วย
ไม่ได้พี่เคนต้องขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่น
โอ้ยยากไปหน่อย